ยัง ยาวเลยนะ ก็จะเป็น เอ่อยกเครื่องเทียน่านะครับ ประมาณนี้นะครับ ก็ เรียบร้อยนะครับแท่นก็เราจะใช้เป็น เอ่อเป็นโต๊ะแท่นแบบนี้นะครับ แล้วก็เอาลงมาทั้งตัวเลยเพื่อจะมาถอดเอา ซ่อมเกียร์นะครับเปลี่ยนเกียร์ แต่ครั้นี้จะเปลี่ยนเป็นเกียร์เชียงกงนะครับจะไม่ได้ซ่อมนะครับ เปลี่ยนเกียร์เชียงกงเกียร์เชียงกงถูกกว่าซ่อมนะครับ โอเคเป็นเทียน่า เจ สามสิบสองนะครับ เอ่อเมื่อกี้ นะครับประมาณนี้นะครับ เราจะยกขึ้น ด้วย เอ่อด้วยหอยแล้วข้างล่างเราจะใช้เป็นโต๊ะ นะครับแล้วก็ลากออกได้ ลากได้ป่ะ ช่วยลากป่ะ โอเคเดี๋ยวก็เอาเขียนยกลง